สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วบ่าวเอ็มช่องบ่าวเอ็ม DIY นะครับ วันนี้ผมไม่ได้มา DIY นะครับ แต่ว่าจะมาแนะนำนะครับ หรือว่ามา ลองเปลี่ยนแบตเตอรี่ของเจ้า Asus Zenfone Max Pro M2 เครื่องนี้นะครับ สำหรับท่านที่เป็นสายเกมเมอร์ก็น่าจะคุ้นตากันดีนะครับ หรือว่าท่านที่ชอบมือถือแบตอึดความจุเยอะนะครับ ในยุคแรกๆเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วก็ผมคิดว่าต้องรู้จักเจ้าตัว Zenfone Max Pro เป็นอย่างดีนะครับผม เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ ตอนนี้ผมได้แกะฝาหลังออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับท่านที่ ยังไม่ได้แกะฝาหลังหรือไม่รู้วิธีแกะนะครับ ผมจะแนะนำวิธีแกะง่ายๆนะครับ ปกตินะครับมันก็จะปิดไว้อยู่แบบนี้โดยสนิทเลย อันดับแรกก็ให้เพื่อนๆทำการปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ ถอดถาดใส่ซิมออกมาก่อนนะครับ ให้ถอดถาดใส่ซิมออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าท่านที่ซื้อแบตเตอรี่มานะครับเขาก็จะมีอุปกรณ์ แถมมาให้นะครับ ถ้าท่านไม่ได้ซื้อแบตเตอรี่ที่แถมอุปกรณ์มาให้ก็สามารถใช้ เล็บนะครับ ตรง ขอบหน้าจอตรงนี้นะครับ ขอบหน้าจอตรงนี้ท่านสามารถใช้ เล็บ แซะเข้าไปนะครับ แล้วก็ลูดมาตามตะเข็บตรงนี้นะครับ จนรอบเครื่องนะครับ นี่ครับลักษณะฝาหลังมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่แกะฝาตรงนี้ออกนะครับ ตรงนี้ของผมมันกาวมันหลุดเพราะว่าแบตเตอรี่มันบวมแล้วก็มันดันออกมานะครับ เพื่อนๆต้องแกะขอบ ตรงนี้นะครับ ใช้เล็บ นี่ครับเห็นไหมครับถาดใส่ซิม นี่ครับถาดใส่ซิมเพื่อนๆก็แซะตรงนี้ได้เลย แซะขอบ ลูดขอบออกมานะครับ ก็จะได้ฝาหลังตัวนี้ออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่ครับ เมื่อเราแกะออกมาแล้วหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นเซ็นเซอร์ สแกนลายนิ้วมือนะครับ มันก็จะถอดออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ หลุดออกมานะครับ ฝาหลังจะไม่มี สายแพรหรืออะไรเชื่อมต่อ แต่ว่าจะมีกาว ตรงนี้นิดนึงนะครับ ที่ติดประกบกับ ตัวเซ็นเซอร์ สแกนลายนิ้วมือก็พอเปิดฝาหลังก็ค่อยๆ ใช้นิ้วดันตัวนี้ออกมาก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะเก็บฝาหลังไว้ก่อนนะครับ มันจะได้ไม่ กีดขวางนะครับ นี่ครับแบตเตอรี่ที่ผมสั่งซื้อมานะครับ ซึ่งแบตเตอรี่ก็มีหลายราคาครับ มีตั้งแต่150 ไปจนถึง 300 400 500 นะครับ แต่ผมเลือก ของร้านนี้นะครับ ของยี่ห้อนี้นะครับ เพราะว่ามันเห็นบอกว่ามี มาตรฐานมก.รองรับ แล้วก็บอกว่าวารันตี 1 ปีนะครับ แล้วก็มีแถมอุปกรณ์มาให้นะครับ นี่ครับก็จะมีแผ่นกาวสำหรับติดแบตเตอรี่ ยึดเข้ากับตัวโทรศัพท์ของเราแล้วก็จะมี ไขควงมาให้4ขนาด4เบอร์นะครับแล้วก็อุปกรณ์ ไว้สำหรับแกะเครื่องนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ทาง Shopee Lazada มีเยอะแยะนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สำหรับร้านค้าที่ผมสั่งซื้อไว้ให้แล้วกันถ้าเพื่อนๆสนใจร้านที่ผมซื้อนะครับนี่ครับ ตัวแบตเตอรี่นะครับ อันนี้เป็น ตัวเชื่อมต่อนะครับหรือว่า connector หรือจุดเชื่อมต่อขั้วแบตเตอรี่แล้วกันนะครับง่ายๆนะครับแบตเตอรี่ ขนาด ความจุ 4,850 มิลลิแอมป์นะครับขนาด 3.85 โวลต์แบตเตอรี่ลิเธียม ไอออนนะครับ นี่ครับเรามาดูที่มือถือของเราครับ นี่ครับพอเราแกะเปิดฝาหลังออกมาแล้วนะครับ เราจะต้องทำการ ไขน็อตสกรูตรงนี้ออกนะครับไขน็อตสกรูตรงนี้ออกก่อนนะครับเพื่อที่จะ แกะ ตัวครอบแล้วก็จะแกะขั้วแบตเตอรี่ออกมาเพื่อทำการเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวผม ขอเวลา ไขสกรูนะครับเอาน็อตออกมาก่อนแล้วก็ผมแนะนำเพิ่มเติมถ้าเพื่อนๆมีนี่ครับ แม่เหล็กนะครับ เอามาไว้เพื่อ ดูดน็อตสกรูของเรามันจะได้ไม่หายนะครับเดี๋ยว มันจะประกอบไม่ครบเดี๋ยวแกะ น็อตสกรูสักครู่ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8น่าจะมี8ตัวนะครับมีน็อตสีขาวแล้วก็สีดำเดี๋ยวผม ขอเวลาแกะสักครู่นะครับ มันจะเป็น ขนาดต่างกันนะครับเขาก็เลยให้ ไขควงมา4ขนาด4ตัวนะครับ แต่ละจุดมันจะขนาดน็อตสกรูไม่เท่ากัน เพื่อนๆก็ลอง จิ้มดูนะครับ ตัวไหน ไขไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยน ไขควงใหม่นะครับอย่าไปฝืนนะเพราะว่า เดี๋ยวหัวน็อตมันจะเสียหายนะครับเดี๋ยวมันจะไม่สามารถ เก็บคืนได้นะครับ ตัวไหนที่ขันได้ก็ขันไปก่อนครับตัวไหนที่ขันไม่ได้ก็ค่อยเปลี่ยนนะครับ แต่มีแม่เหล็กไว้ดีครับ เอาไว้ เก็บน็อตนะครับเดี๋ยวมันเสียสูญหาย ออกไปแล้ว3ตัวนะครับ4ตัว 5 ตัว ผมก็จำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ นี่ต้องทำแบบ ค่อยๆทำนะครับ ใจเย็นๆนะครับ แต่ถามว่าคาดหวังไหมก็คาดหวังนะครับแต่ว่า ก็ ไม่เป็นไรถ้ามันใช้งานไม่ได้เพราะว่าเอาไว้เฉยๆก็มัน ทิ้งอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมเคยเอาไปเปลี่ยนนะครับเจ้าตัว Zenfone Max รุ่นแรกที่ผมซื้อมานะครับ ตอนนี้ก็ยังใช้อยู่แต่ว่า จอมันแตกไปแล้วนะครับมันหมดสภาพแล้วนี่ครับตัว Zenfone Max Pro รุ่นแรกเลยนะครับผมเปลี่ยนแบตเตอรี่กับร้านนะครับ ส่งออนไลน์ไปเปลี่ยนนะครับ 1,800 บาทครับ 1,800 บาทราคาค่อนข้างสูงนะครับผมก็เลยหาข้อมูลนะครับแล้วก็ มาเจอวิธีเปลี่ยนนะครับมีทั้งเว็บต่างชาติแล้วก็ ช่องของคนไทยทำนะครับผมก็เลยลองซื้อมานะครับเพราะว่าราคาแบตเตอรี่มันไม่ได้สูง มันอยู่ที่300กว่าบาท100กว่าบาทก็มีนะครับแต่ผมเลือกอย่างที่บอกครับ ผมเลือกตัวนี้นะครับที่มันมีมก.อาจจะมก.แท้หรือไม่แท้ผมก็ไม่รู้ครับแต่ว่า ให้มันสบายใจไว้ก่อนแล้วกันนะครับ รับประกัน1ปีนะครับแบตเตอรี่ก็สภาพค่อนข้างดีอยู่ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะมา พอเราไขน็อตสกรูออกทุกตัวแล้วนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองเช็คก่อนนะครับว่าเรา ไขน็อตสกรูออกหมดทุกตัวหรือยังนะครับ ถ้ามั่นใจแล้วก็ ถึงเวลา งัดแงะนะครับผมนี่ผมมีอุปกรณ์ ที่เขาแถมมาให้2ชุด อันนี้อาจจะไม่ได้ใช้เพราะว่าผมใช้เล็บแกะฝาหลังออกมาแล้ว เห็นในคลิปเขาบอกว่าให้แซะตรงนี้นะครับผม นี่ครับให้งัดตรงนี้ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆงัดนะครับ กลัวมันจะพังอยู่เหมือนกัน บอกว่าไม่คาดหวังก็คาดหวังอยู่ครับเพราะว่า มันแค่แบตเสื่อมนะครับมันไม่ได้เสียอะไร ผมก็ เคยงัดแงะคอมอยู่เหมือนกันครับ แต่ก็ สภาพกลับมาก็ไม่100%แต่ว่าใช้ได้ครับ มือถือก็น่าจะเหมือนกัน ขอให้มัน เปิดได้ก่อนครับตอนนี้ ลุ้นไปพร้อมๆกันครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมเข้ามาชมแล้วนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะ กดถูกใจกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็ได้ถ้าท่านต้องการที่จะ อัปเดตความเคลื่อนไหวในใหม่ๆของคลิปในช่องบ่าวเอ็มนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆแกะอย่างระมัดระวังนะครับ เพราะว่าผมมีประสบการณ์ในการ แกะคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแล้ว body มันแตกนะครับผมก็แก้ไขปัญหาด้วยกาวร้อนติดไปเลยครับ อาจจะแกะไม่ถูกหลัก วิชาการหรือว่าหลักงานช่างนะครับผมเน้น แกะได้นะครับถ้าเพื่อนๆที่ มีความสามารถในการแกะที่ละเอียดกว่าผมก็ใช้วิธีของท่านนะครับ ของผมนี่คือเน้น ทำได้ แต่ไม่ 100% นะครับ สไตล์ DIY ครับ เหมือนจะหลุดแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่เคยแกะแล้วมีคำแนะนำ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาวิธีอยู่ก็ ฝากคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะครับเพื่อ ท่านที่กำลังหาข้อมูลอยู่จะได้ สามารถแกะได้นะครับอ๋อหรือว่ามันมี น็อตตัวนี้อยู่ครับตรงสติกเกอร์นะครับ หรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมลองหมุนใช่ครับ เกือบพังครับท่านผู้ชมนี่ครับ เขาจะมีเหมือนกับสัญลักษณ์ ว่าเครื่องนี้เคยแกะหรือเปล่านะครับมันจะมีสติกเกอร์ ติดไว้นะครับเหมือนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปที่ มันจะมีสติกเกอร์ อยู่1อันนะครับที่มาแปะไว้สำหรับฝาครอบเครื่องหรือว่าจุดน็อตสกรูที่ เราจะเปิดฝาเครื่องนะครับโอ้โหผมคิดว่ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ โชคดีที่เอะใจเมื่อสักครู่กำลังจะงัดเกือบหักนะครับ นี่ครับนี่ครับมันมีจุดอยู่ตรงนี้อยู่ครับ โชคดีนะครับที่เอะใจก่อนนะครับนี่ครับฝาหลังฝาครอบอ้าว เมื่อเราแกะออกมาแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับ ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรบ้างนะครับจุดตรงไหนคืออะไรบ้างแต่ว่า รู้แต่ว่าตรงนี้คือจุดเชื่อมต่อ ขั้วแบตเตอรี่ครับให้เรา แกะตัวนี้ออกนะครับ เหมือนปลดปลั๊กนะครับปลดสวิตช์ออกนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองใช้ พลาสติกอันนี้แกะออกนะครับผมจะไม่ใช้ ตัวที่เป็นเหล็กนะครับกลัวมันเกิดการช็อตของประจุนะครับ หรืออาจจะใช้เล็บก็ได้ นี่หลุดมาแล้วครับผมหลุดมั่วๆนะครับเมื่อสักครู่นี้ กดลงไปอย่างนี้ครับ ปึ๊บมันก็เด้งออกมานี่ครับก็จะ จุดเชื่อมต่อแบตเตอรี่ก็จะหลุดออกมา เป็นแบบนี้ครับ แล้วเราก็ทำการ แกะ ตรงแผ่นกาวตรงนี้ออกนะครับ ที่มัน ผูก ที่มันติดไว้กับ แบตเตอรี่ เพื่อทำการแกะแบตเตอรี่ออกนะครับ ค่อยๆทำนะครับ แต่ผม ชอบใจร้อนครับชอบทำให้เสร็จไวๆ แล้วมันก็ ไม่สมบูรณ์นะครับเพื่อนๆก็อย่าทำตามนะครับ เพราะผมคิดว่า ผมไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมันแล้วครับก็เลยรีบแกะ นี่นะครับ นี่ครับ ขั้วแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ มันมีกาวติดอยู่นะครับค่อยๆดึงครับค่อยๆดึง หรืออาจจะต้องใช้วิธี แงะแซะบ้างนิดหน่อยนะครับอาจจะต้องใช้วิธีแงะแซะบ้างนิดหน่อยเพราะว่าเขาจะมีกาวนี่ครับ กาวแบบนี้แปะไว้อยู่ใต้แบตเตอรี่นะครับเพื่อให้มันยึดติดกับเคสของโทรศัพท์ เดี๋ยวผมจะค่อยๆ แซะแงะออกมานะครับว่ามันจะ ออกหรือเปล่า นี่ครับ ใช้อันนี้งัดก็ได้ ค่อยๆทำนะครับ อันนี้เขาก็จะมีเหมือนจะมีที่ดึงให้อยู่นะครับ ลองแกะกาวแล้วก็ดึงอ้าวขาดซะงั้น ผมคิดว่าขั้นตอนนี้คือยากที่สุดสำหรับผมนะครับเพราะว่าผมเป็นคน ชอบทำเร็วๆครับมันก็เลยจะเสียหายนะครับเพื่อนๆที่มีสมาธิก็ค่อยๆแกะนะครับ บอดี้เครื่องเราจะได้ไม่เสียด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอใช้เวลาในการแกะ อันนี้ออกก่อนนะครับอาจจะ เพิ่มความเร็วของวิดีโอเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ออกมาแล้วครับ กาวเหนียวมากนะครับ ผมใช้เวลาแกะอยู่ประมาณเกือบ5นาทีเลยนะครับที่ เพิ่มความเร็วคลิปมานะครับนี่ครับโอ้โหบวมมากครับ มันโดนความร้อนด้วยมันก็เลยทำให้กาวตรงนี้มัน ละลายติดกับ ด้านหลังของแบตเตอรี่นะครับ นี่ครับพอเราแกะออกมาแล้วนะครับลักษณะก็ จะเป็นแบบนี้มันจะมีแถบกาวอยู่ตรงนี้นะครับ แถบกาวอยู่ตรงนี้นะครับที่เขาแถมมาเพื่อนๆก็ ทำการ ลอก คราบกาวตัวเดิมออกก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าเราไปติดกาว ตัวใหม่เข้าไปเลยเนี่ยมันจะทำให้ มันหนาครับ มันจะปิด แบตเตอรี่กับฝาหลังไม่สนิทนะครับ นี่ครับให้ทำการลอกกาวตัวเดิมออกก่อนนะครับ ตัวนี้มันน่าจะลอกติดไปกับ ซองแบตเตอรี่ไปแล้วนะครับตัวนี้ เหลือไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ ก็ระมัดระวังแถบ แผงวงจรหรือว่า แผ่นปริ้น ด้านข้างด้วยนะครับทำระมัดระวังนะครับตรงนี้ ส่วนผมก็ ทำค่อนข้างเร็วนะครับอู้ยติดอะไรหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวผมจะแกะเท่านี้นะครับกลัวมัน ไปโดนแผงวงจรอะไรเสียหายนะครับ ถ้ามันแกะได้เดี๋ยวค่อยๆแกะนะครับเดี๋ยวอาจจะกรอคลิป เพิ่มความเร็วคลิป จุดนี้ สักนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมขอใช้เวลาในการ แกะกาวอันนี้ออกก่อนนะครับ อาจจะตัดคลิปไปเลยนะครับอาจจะตัดคลิปไปก่อน นี่นะครับมันจะเป็นลักษณะแผ่น ฟิล์มบางๆนะครับผมเป็นกาว เหมือนที่เขาแถมมาให้นะครับเพื่อนๆก็ แกะออกก่อนนะครับเพื่อไม่ให้มันหนาเกินไปตอนเราประกอบแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ โอเค แกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาแบตเตอรี่ของเรานะครับ มาเทียบ จุด Connect จุดเชื่อมต่อนะครับ แบตเตอรี่ที่เขาให้มานี่ครับ มันจุดเชื่อมต่อมันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ เราก็ทำการ แกะ สายแพร ออกมานะครับแล้วก็ทำการพับใหม่นะครับว่า เอาไปติดใหม่ก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยพับแล้วก็ ค่อยเอา กาวติดนี่ครับให้เพื่อนๆ ติด มาร์กจุดนะครับ มาร์กจุดแล้วก็ ติดเข้าไป นี่ครับมันจะมีจุดเชื่อมต่ออยู่ตรงนี้นะครับ กับ สายแบตเตอรี่ที่เขาให้มาก็ แปะเข้าไปเลยครับ ค่อยๆทำนะครับให้มัน ตรงจุด mark จุดนี้อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับเพราะว่า มันจะต้องให้ตรงจุด เป็นงานละเอียดงานใจเย็น ถ้า นี่ครับดังแป๊กนะครับผม เข้าไปแล้วครับ แล้วเราก็ ทำการ พับสายแพร ให้มันตรงนะครับ พับสายแพรให้มัน ตรงกับ จุด เชื่อมต่อแล้วก็พับแล้วก็ใช้ เทปกาวที่เขาให้มา กดลงไปแบบนี้ครับผม ก็เป็นอันเสร็จ เรียบร้อยนะครับแล้วก็ เอาแผ่นกาวนี้นะครับ ติด เข้า แบตเตอรี่นะครับแล้วก็ นะเดี๋ยวเราจะลอง ทดสอบนะครับผมติดแบตเตอรี่เข้ามาแล้วนะครับ ผมจะลองทดสอบ กดปุ่ม power นะครับว่าเครื่องมันจะติดหรือเปล่านะครับ ลองก่อนที่จะทำการประกอบ ติดนะครับเพื่อนๆ ได้การครับ ทำเองเปลี่ยนเองนะครับงบประมาณ300 บาทนะครับ200 กว่าบาท300ฟื้นคืนชีพเจ้า Zenfone Max Pro M2 นะครับ ให้กลับมาเปิดเครื่องติด เดี๋ยวผมก็จะทำการ ติดกาวนะครับ แล้วก็ประกอบ กลับเข้าไปให้มันเป็นเหมือนเดิมนะครับ นี่อ๋อมัน ถอดแบตเตอรี่ออกมัน เครื่องมันจะเข้าสู่หน้ารีเซ็ต เหมือนตอนแรกเลยนะครับเหมือนเราล้างเครื่องเลยนะครับ ข้อมูลต่างๆก็คือหายหมดเลยนะครับเราถอดขั้วแบตเตอรี่ออก ความจำในเครื่องมันจะไม่จำนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวผมจะปิดเครื่องแล้วก็ทำการประกอบกลับเข้าไปคืนก่อนนะครับ เราจะปิดเครื่องก่อนนะครับแล้วก็ ทำการติดกาวนะครับ ผมจะไม่ถอดขั้วแบตเตอรี่นะครับผมทำแบบ ขี้เกียจครับ ผมจะ พับขึ้นไป แบบนี้นะครับ จะหลุดหรือเปล่าครับ ผมจะพับขึ้นไปแบบนี้นะครับแต่ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับเพื่อนๆแต่ผม ขี้เกียจ ผมก็จะ ติดมันลงไปเลยตรงนี้นะครับ แปะอย่างไรหนอ แปะกาวก่อนครับ เป็นกาวสองชั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ เหนียว แปะลงไปแล้วครับมันจะดึงออกไม่ได้นะครับ แปะแล้วแปะเลยนะครับเพื่อนๆก็ต้อง กะ ระยะให้มันพอดีนะครับ กะแน่นๆนะครับ กาวมันค่อนข้างเหนียวนะครับพอแปะลงไปแล้วมันจะเป็นเหมือนเป็นฟิล์มบางๆครับมันจะดึงขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนไม่ได้ จริงๆแผ่นสีน้ำเงินเนี่ยเขาเอาไว้ ด้านบนเอาไว้ดึงนะครับแต่ว่าผมติดผิดไปแล้วไม่เป็นไร เพื่อนๆต้องเอาไอ้สีน้ำเงินเนี่ยไว้ข้างบน เผื่อในการดึงออกในครั้งถัดไปนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมเอาไว้อย่างนี้แหละ ติดไปแล้วครับ ทำแบบ ง่ายๆเน้นใช้ได้ก็พอนะครับ ป๊าบ ติดกาวเรียบร้อยครับ กด ขั้วแบตเตอรี่ให้แน่น แล้วก็ ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นำฝาหลัง เข้ามา ใส่เข้าไปนะครับของผมมัน แบตมันดันนะครับแบตบวมดันทำให้กาวตรงนี้มันหลุดเดี๋ยวผมจะซื้อกาว มาติดอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ผมจะประกอบกลับเข้าไป เหมือนเดิมก่อนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว ถ้าเป็นไปได้นะครับให้ทำการ ติดกาว เซนเซอร์ให้แน่นแต่ว่าผมดูแล้วมันจะติดยากผมจะกดเข้าไปเลยนะครับมันจะมีกาวอยู่ตรงนี้ครับ มันจะมีแถบกาวอยู่ตรงนี้นะครับให้มันติดกับตัวสแกนลายนิ้วมือนะครับ ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวผมค่อยหา กาว มาใส่อีกทีหนึ่งวิธีใส่ก็ เน้นใส่ข้างที่มันมีปุ่มกดก่อนนะครับ ให้มันเข้าตำแหน่งกับ ปุ่มกด แล้วก็ตรงกับตำแหน่งเซ็นเซอร์ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปให้เขี้ยวมัน ล็อกนี่ครับ ค่อยๆไล่เข้าไปทีละมุม แบบใจเย็นๆนะครับ โอเคนะครับนี่ก็ ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่เจ้า Zenfone Max Pro M2 นะครับผมก็ ทำเองนะครับ ง่ายๆนะครับจะถือว่าง่ายก็ไม่ง่ายยากก็ไม่ยากนะครับแต่ว่า มันต้องใช้สมาธิในการทำเดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องดูนะครับมันติดหรือเปล่า โอเคนะครับเปิดเครื่องติดทำงานนะครับ สำหรับการแนะนำวิธีเปลี่ยนแบตเตอรี่เจ้า Zenfone Max Pro M2 ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆ มีข้อสงสัยหรือท่านที่มีประสบการณ์มีคำแนะนำยังไงก็ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นประโยชน์กับท่านที่กำลังหาข้อมูลด้วย ยังไงขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าว MDIY ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย